คลิปมันเลิกโลดนี่ อ้วน ใครสั่งใครสอนให้ไปนอนเกลือขี้ดินคุกขี้ดิน ฮะ พูนเต็มหูเต็มตาไปแล้ว ไม่ โว้ยสะบัดก่อนสะบัดเดี๋ยวนี้ สะบัดออกเดี๋ยวนี้สะบัดก่อนถ้างั้นไม่ให้เข้าบ้านสะบัดก่อนสะบัดออก สะบัดออกออกไม่อันดับแรกก็ต้องสะบัดออกก่อน พุ่นขี้ดินเต็มคางเลยสะบัดอีกนี่สะบัดอีกสะบัดก่อน อ้วน สะบัดออกเดี๋ยวนี้ ถ้างั้นไม่ให้เข้าบ้านใครสั่งใครสอนให้ไปนอนคุกขี้ดิน ไปเลยแม่อาบน้ำเลย ไปอาบน้ำเดินไปที่อาบน้ำเลย ไปเต็มหน้าเต็มตาไปเร็ว ไปเร็วๆแม่เรียก ไปหาแม่เร็ว
ยังไม่บ่ายลูกเดี๋ยวก็มาคนกินข้าวลูก
อาบแป๊บเดียวเนี่ย ไปเลย ไปอยู่นี้ใครบอกให้ไปคุกขี้ดินเนี่ยฮะ โอ้ยไผสิทนกวาดคุณน่ะไปคุกขี้ดินทำไมไปเดี๋ยวนี้ <laughs> ไปทางโน้นไม่ต้องมานอนไปเร็ว <laughs> ไปหาแม่นู่นเร็วเร็วเร็ว เดินไปเร็วๆบ่บัดนี้จากสิบ่ได้อาบน้ำก็จะอาบน้ำไปเร็วแม่เตรียมของแล้วไป เร็วเร็วเร็วเดิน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 อ้วนเดิน โอ้ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยจะเบิ่งมันเฮ็ดคุณนะมีตั้งแต่ขี้ดินอ้อยต้อยนั่นนั่นนั่นยังสิไปเข้าพาอยู่ ไปโน่นไปโน่นเดินไปหาขวดน้ำยาโน่นให้ตังนั่งถาตอนนี้ก็ได้ตัวไหนเว้ยเดี๋ยวแม่มาแล้วเว้ย นั่งถาช่วยกันหน่อย <laughs> โอ้ ใครบอกใครสอนให้ไป คุกขี้ดินยามฝนจะตกเนี่ย ฝนสิตกอยู่เหรอพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังอีกเลยก็ได้ ไอ้ว่านมาอ้วนมา โอ้ น้ำบ้านเราขึ้นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เขาเปิดทุกประตูไหม ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยไอ้อ้วนมันเห่าอะไรไปดูดิ เอาแม่เอาไป ไป โอ้ยอย่าซ่ามา ยายบอกว่ายังไง ห้ามเห่าห้ามหอน ยายบอกว่าห้ามเห่าห้ามหอน ไม่ใช่เหรอ ไปเลย ไปเลยยายสั่งยายสอนไว้ว่ายังไงห้ามเห่าห้ามหอน <laughs> โอ้ก็ไปไม่ได้หรอ อะไรนักหนาโลแค่เห่าเฉยๆหรอเห่าไม่มีเหตุผลห้ามเห่า อ้าวผู้หนึ่งอยากอาบน้ำเอื่อยหรอบัดนี้ มีคนอยากอาบน้ำเอื่อยแล้วหนึ่ง โอ้ยสุดท้ายก็ต้องมาอาบน้ำนะทุกคน เป็นยังไงเอ้ายังเราไป ให้ยายอุ้มยายสิอุ้มคืนซะบ่ ยายสิล้มมันตี้ เบิ่งหุ่นมันตี้แหละเอ้ยยายอุ้มโอ้เลยละยายโอ้ <laughs> ไอ้อุ้มมันขึ้น โอ้ยอาหมอนมาขอโทษยายด้วยบัดนี้ เออขอโทษยาย ยายแม่นก็ขอโทษนะยายแม่นโอ้เวียนเทียนละหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยแล้วอีวันอีวันอาบน้ำแล้วทุกคน <laughs> ไม่นั่นไหนผู้ใดให้ไปอันคุกขี้ดินขี้ดอนโอ้ย นอนอยู่ดีๆไม่ว่าดีไปหาคุกดิน ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน อีวันอีเอือดเอ้ย มันจังไดบาดนี้
เห็นไหมพ่อให้ข้าวเหนียวมันก็ไม่กินนะ
ไม่กินแล้วมันลดหุ่นได้แล้วนะพี่ตังอ่ะพี่ตังน้ำหนักลดนะเดี๋ยววันนี้จะชั่งน้ำหนักดู
ตอนเย็นก็ไม่ร้องขอใช่
เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักกันนะตอนเย็นโอเคนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีคร
พอสอันให้ไม่กินไม่กิน
บ